มันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนของเรานะครับ ฉะนั้น แนะนำเพื่อนๆนะครับ ระวังด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ในการก่อนที่เราจะปลูกอ้อย หมายความว่าเราไม่ควรทำเลยนะครับ แต่ถ้าอยากลองก็ทำได้นะครับ ในการปลูกอ้อยที่ผมแนะนำมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็คือ เราคัดพันธุ์อ้อยนะครับ ก็มันก็จะอยู่คลิป คัดพันธุ์อ้อยนะครับ แล้วก็มา วิธีการ ทำให้อ้อยเกิด 100% นะครับ มันก็จะมีวิธีการนะครับ ก็คือการบ่มนะครับ การบ่มเอาไปแช่น้ำหนึ่งคืน 1 วัน 1 คืน แล้วก็เอามา ใส่ถุงไว้นะครับ แล้วมันก็จะออกรากนะครับ ตามที่คลิป ที่ผมลงไปนะครับ ไปติดตามดูท้ายคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงให้ แล้วทีนี้นะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำเลยหลังจากการบ่มนะครับ เมื่อวานลองทดสอบดูนะครับ พวกนี้ ในถุงนี้นะครับ ก็คือ ที่ผมจะเอาไปปลูกวันนี้นะครับ ที่ผมจะเอาไปปลูกวันนี้ เห็นไหมครับ มันเริ่มออกราก คือ 100% ที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ผมเอาออกจากถุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนที่ผมเอาออกจากถุงก็คือส่วนนี้นะครับ อันนี้ เพื่อนเห็นไหมครับ ส่วนหนึ่งที่มัน ถามว่ามันเกิดไหม มันเกิดนะครับ แต่มันก็จะมีมันรากมันนะครับ รากมัน เหมือนจะมันจะตายแดงๆนะครับ ฉะนั้น เราไม่ควร เอาออกมา จะดีกว่านะครับ นะเห็นไหมครับ ถามว่ามันเกิดไหมมันน่าจะเกิดนะครับ แต่เราไม่ควรเอาออกมา เพราะว่า มันออกมาแล้วมันโดนอากาศนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนตายเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ระวังด้วยนะครับ เผื่อ คือถ้ามันเป็นท่อนพันธุ์ของเราเองมันไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราซื้อท่อนพันธุ์มา ข้อตาละ2ข้อตาละ4บาทอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะ เป็นการเพิ่มต้นทุนของเรานะครับ ฉะนั้น แนะนำเพื่อนๆนะครับ ระวังด้วยนะครับ เกี่ยวกับการ ทำบ่มข้อตาอ้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปปลูกนะครับ ปลูกวันละ10หลุมนะครับ ปลูกวันละ10หลุม ยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับในการ ทำเกี่ยวกับอ้อยนะครับ ตัวที่อยู่ในถุงไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวที่อยู่นอกถุง มันจะมีปัญหา เดี๋ยวผมก็จะคัดเลือกนะครับวันนี้ คัดเลือกตัวที่ สวยๆไปปลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยและการเกษตรต่างๆนะครับ ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ